ครับผม
คุณพูดต่อหน้าพ่อผมสิ คิดอะไรกับผม พ่อตอนนี้เกลือหักปลายแห้งยังพ่อตอนนี้เกลือหักปลายแห้งยัง
นี่แหละสักขีพยานครับต่อหน้าพ่อ
โอ้โหก็
เบ้าหยังออกมานี่คนหลายเดิ
สำหรับคุณนุกธนดล ในความที่เราเป็นเพื่อนกันมาแล้วก็ ถึงวันนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่แค่คำว่าเพื่อนไม่ได้อยู่แค่คำว่าเพื่อน อ๋อเดี๋ยว
อ่ะ พ่อผมก็เตือนคุณแล้วไงว่าคนเยอะ เอาพูดต่อพูดต่อ แล้วคุณรักผมไหม
อ๋อ คุณดูว่าคุณดูว่า
พ่อขอเลย
คุณรักผมไหมครับพูดต่อหน้าพ่อผมสิ อ่ะผมให้คุณมีทางเลือกกันแล้วกัน รัก กับมันเป็นเรื่องของอนาคตกับไม่รัก
ก็ ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับ